ฝันดี ฝันดี หรือฝันร้าย ทำนายฝันตามตำรา โบราณว่ามา ฝันแบบนี้ เลขอะไร คุณผู้ชมหลายท่าน คงจะเคยฝันเห็นสัตว์ใหญ่ อย่างการฝันเห็นช้าง การฝันเห็นช้างครับคุณผู้ชม มักมีความหมายในเชิงบวก มากกว่าเชิงลบ เพราะช้างครับ เป็นสัตว์มงคลขนาดใหญ่ สื่อความหมายในจิตใต้สำนึก ถึงความมั่นคง มั่งคั่ง ความมีชื่อเสียง และความศรัทธา โดยรวมนะครับ การฝันถึงช้าง โบราณท่านว่าไว้ว่า จะหมายถึงการได้มาซึ่งโชคลาภ การแสวงโชค หรือจะได้โชคลาภจากคนไกลครับ โดยท่านใดที่กำลังคิดที่จะเสี่ยงโชค มักจะได้โชคจากคนแปลกหน้า ที่มาจากทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ส่วนคำทำนายครับ ถึงข้อระวังในการฝันเห็นช้างนั้นนะครับ โบราณท่านว่าเอาไว้ว่า หากคิดจะตัดสินใจทำอะไรนะครับ ควรครุ่นคิดให้มาก อย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจ อาจพลาดท่าเสียทีคนอื่นได้ง่ายๆเลยนะครับ เราควรที่จะแบ่งรับแบ่งสู้ อย่าเพิ่งทุ่มเททั้งหมด หรือว่าเชื่อคนอื่นไปเสียหมดนะครับ หากได้ยินได้ฟังอะไรมาครับ ถ้าเราฝันเห็นช้าง ก็ควรที่จะฟังหู ไว้หู พินิจ พิจารณา ไต่ตรองดีๆครับ คุณผู้ชม อย่าเพิ่งด่วนคิดหรือตัดสินใจอะไร โดยที่ทำไปโดยพลการ หรือว่ากระทันหันนะครับ ส่วนการฝันเห็นช้างครับ ในลักษณะต่างๆ มีการตีความหมายที่แตกต่างกัน ตามโบราณท่านว่าไว้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดฝันเห็นช้างครับ กำลังเดิน โดยการเดินของช้างตัวนั้น เดินอย่างเป็นปกติ ไม่ได้มีอาการที่จะมามุ่งมาดทำร้ายเรา หรือว่าไม่ได้มีความเกรี้ยวกราดโมโหนะครับ ฝันนี้ครับ โบราณท่านว่าไว้ว่า คุณนะครับจะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีศักดิ์ตำแหน่งสูงกว่าเรานะครับ ให้การอุปการะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการดำเนินกิจการ หรือว่าในการทำอะไรให้สำเร็จลุล่วงครับไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดครับฝันเห็นช้างกำลังเดิน ท่านก็มั่นใจได้เลยว่า เป็นฝันที่ดีแล้วก็มีความหมายในเชิงบวกอย่างแน่นอน ส่วนท่านใดครับที่ฝันเห็นลูกช้างนะครับคำทำนายฝันครับ บอกไว้ว่านะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังหรือได้ในสิ่งที่ท่านตั้งใจแล้วก็คิดไว้นะครับ อาจจะได้พบกับเพื่อนใหม่ พบปะสังคมใหม่ๆ รู้จักคนใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า มีศักดิ์สูงกว่า หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่านะครับ ส่วนในด้านอื่นๆครับ ในข้อควรระวังนะครับ ท่านนะครับควรที่จะระมัดระวังคำพูดนะครับ แล้วก็การแสดงออก เพราะว่าการฝันถึงลูกช้างนะครับ ท่านอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ประสานงานครับกับคนอื่น กับบุคคลท่านอื่น หรือว่าการประสานงานกับคนหมู่มากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังคำพูดนะครับไว้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดปัญหาที่ยุ่งยากความขัดแย้งตามมาในอนาคตได้นะครับ แต่ถ้าหากท่านครับฝันว่าตัวเองนะครับ ได้ไปจับไปลูบไปคลำช้างนะครับ โบราณว่าไว้ครับว่าท่านจะได้พบเจอกับเรื่องดีๆในระหว่างการเดินทาง หรือว่าได้รับข่าวสารจากครอบครัวญาติมิตรที่อยู่แดนไกลครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นช้างที่ดุร้ายครับ กำลังตกมันนะครับ โบราณท่านว่าไว้ว่าในช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามา หรือว่าคนที่เคยมีปัญหาบาดหมางกันมาก่อน จะกลับมาประสงค์ร้าย คิดร้าย หรือว่าทำร้ายทำลายเรานะครับ ก็ระมัดระวังไว้ด้วยหากเราได้จับรูปนะครับคำช้างที่ตกมันโมโหร้ายนะครับ แต่ครับถ้าท่านฝันว่ามีช้าง วิ่งไล่นะครับ แต่เป็นช้างที่ไม่ได้มีอาการดุร้าย ท่านนะครับจะได้รับมอบหมายหน้าที่ ที่สำคัญ แล้วก็ยากนะครับมาให้รับผิดชอบนั่นเอง แต่ครับ หากผ่านการทำงานชิ้นนี้ไปได้ ท่านก็จะมีเกณฑ์ครับได้เลื่อนขั้น หรือมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานมากยิ่งขึ้นครับ และ หากท่านฝันว่าตนเองครับได้ขี่ช้างนะครับ โบราณครับว่าไว้ว่า จะได้รับข่าวดี จากการเดินทางไกลนะครับแต่หากว่าฝันแล้วเนี่ยขี่ช้างแล้วตกลงมาหรือว่าท่านขี่ช้างที่กำลังตกมันดุร้ายครับกำลังอาละวาด ท่านนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเคราะห์หรือว่าได้รับการปองร้ายจากศัตรูที่มีความเหนือกว่านะครับแล้วก็ได้รับแรงกดดันบางอย่างนะครับเป็นอย่างมากอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายอกสบายใจนะครับขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นครับถ้าฝันฝันเห็นว่าขี่ช้างที่กำลังตกมันก็ให้ระมัดระวังมิตรร้ายที่อาฆาตร้ายต่อเราไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะตีเลขนะครับจากความฝันที่ว่าฝันเห็นช้างแล้วอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพื่อมีโชคมีลาภปลดหนี้เป็นเศรษฐีคนใหม่นะครับ เลขครับหากเราฝันเห็นช้างเลขเด่นที่ท่านควรจะจดจำไว้เลยนะครับนั่นก็คือเลขเก้านะครับส่วนเลขรองนะครับก็เป็นเลขสามส่วนเลขที่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะครับจากการฝันเห็นช้างนะครับก็จะเป็นเลข หนึ่งเก้า สามเก้า เก้าสาม หนึ่งสาม หนึ่งห้าสาม สามห้าสาม สามเก้าสาม หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามเก้าและสามศูนย์เก้าคุณผู้ชมลองไปตีเลขและกลับไปกลับมากันดูนะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่นะครับได้โชคได้ลาภได้ลอยร่ำรวยนะครับกลายเป็นมหาเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนีนะครับในเร็ววันนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าการฝันถึงช้างนั่นหมายถึงโชคถึงลาภถึงลอยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ฝันก็อย่าลืมเลขเก้ากับเลขสามจดไว้ให้แม่นครับเลขเด่นเลขนี้อาจจะพาทุกท่าน ร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินได้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับคลิปทำนายฝันฝากกดติดตามกดกระดิ่ง ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ